สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเสียพรแสนกล้านะคะ
และผมนายธนวัฒน์ทองอุดมนะครับ พวกเรามาจากคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามครับ
วันนี้นะคะพวกเราก็รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่มีโอกาสได้สัมภาษณ์นะคะในหัวข้อการสัมภาษณ์ครั้งนี้นะคะ เราจะเน้นไปในเรื่องของการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา และการวัดประเมินผลการเรียนของผู้เรียนค่ะ ซึ่งทั้งหมดนะคะก็จะเป็นบทบาทสำคัญของฝ่ายวิชาการ ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และการช่วยเหลือครูผู้สอนรวมไปถึงการช่วยเหลือนักเรียนที่มีปัญหาทางด้านวิชาการค่ะ ดังนั้นนะคะดิฉันก็ขอสอบถามเกี่ยวกับประเด็นการสัมภาษณ์ดังต่อไปนี้นะคะ ประเด็นที่หนึ่งนะคะ ดิฉันขอสอบถามเกี่ยวกับขั้นตอนการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ของโรงเรียนจอมพระประชาสรรค์ว่ามีกระบวนการอย่างไรบ้างคะ
อ๋อโอเคครับก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะฮะทางนักศึกษาประสบการณ์นะครับจากคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับวันนี้นะครับ ขั้นตอนการจัดทำหลักสูตรของโรงเรียนจอมพระประชาสรรค์ครับ แน่นอนครับว่าโรงเรียนจอมพระประชาสรรค์ครับก็ต้องดำเนินการตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ แล้วก็หลักสูตรของที่กระทรวงศึกษาธิการจัดให้ก็คือเรื่องของหลักสูตรแกนกลางสถานศึกษานะครับ โดยใช้หลักสูตร 2551 นะครับ แล้วก็ที่ฉบับปรับปรุงนะครับเรามีการปรับปรุงมาเรื่อยๆตามนโยบายแล้วก็ตามการปรับปรุงของหลักสูตรนะครับถ้าพูดถึงขั้นตอนการจัดทำหลักสูตรแล้วนั้นนะครับผมแน่นอนครับการทำงานในโรงเรียนหนึ่งก็ต้องมีการจัดทำคำสั่งที่จะเรียกว่าคำสั่งบริหารหลักสูตรนะครับ ก็จะเป็นมีแต่งตั้งคณะกรรมการในการจัดทำหลักสูตรด้วยในนั้นก็จะ นี่คือขั้นตอนแรกพอขั้นตอนที่สองปุ๊บเมื่อมีจัดตั้งเป็นกรรมการบริหารหลักสูตรปุ๊บมีการมอบหมายให้จัดทำหลักสูตรจากทางโรงเรียนแล้วนะครับ ก็ขั้นตอนต่อไปครับเราก็ต้องมาศึกษาวิเคราะห์นะครับเราศึกษาวิเคราะห์ตัวไหนบ้างนะครับ ก็ศึกษาวิเคราะห์หนึ่งแน่นอนครับพูดถึงหลักสูตรก็ต้องศึกษาหลักสูตรแกนกลางสถานศึกษาก่อนนะครับ ว่ามีวัตถุประสงค์อย่างไร มีตัวชี้วัดอย่างไร หรือว่ามีขั้นตอนในการจัดทำอย่างไร เรื่องของการกำหนดชั่วโมงอย่างไร โรงเรียนเราเป็นโรงเรียนมัธยมนะฮะเราก็มีการจัดต้องให้จัดตามอะไรครับ จัดตามชั่วโมงที่หลักสูตรได้มอบหมายไว้ให้นะครับขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนในการวิเคราะห์เสร็จปุ๊บวิเคราะห์หลักสูตรแล้วก็ต้องมาวิเคราะห์เรื่องของศักยภาพของชุมชนของเรา เพราะตรงนี้มันจะไปตอบโจทย์ของเรื่องของการจัดทำหลักสูตรท้องถิ่นด้วย แล้วก็เรื่องของวิเคราะห์ศักยภาพของโรงเรียนนะครับ เมื่อวิเคราะห์ได้แล้วปุ๊บเราก็จะมีการจัดทำนะครับจัดวางหลักสูตรว่าหลักสูตรเป็นอย่างไร แน่นอนครับเราจะถูก fix โดยการในเรื่องของรายวิชาขั้นพื้นฐานอยู่แล้วว่า fix อยู่แล้วตามโครงสร้างของหลักสูตรอยู่แล้วว่าวิชานี้แบ่งจำนวนได้กี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมง ตรงนี้เราไม่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ แต่เราจะไปยืดหยุ่นให้เหมาะสมกับทางโรงเรียนคือในเรื่องของการวางโครงสร้างในรายวิชาเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับผมนะฮะแล้วก็ เมื่อกำหนดไปปุ๊บใช่ไหมครับกำหนดวัตถุประสงค์แล้วก็มีการกำหนดวัตถุประสงค์ของหลักสูตรต่อไป แล้วก็ขั้นต่อไปคือกำหนดเนื้อหาสาระของหลักสูตรมาใส่เข้าไปนะครับ รูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ต้องมีกำหนดวิธีการประเมินหลักสูตรนะครับ ตรงนี้เข้ามา แล้วก็ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใช้ในการตรวจสอบก็จะมีทีมงาน recheck นะครับ ตรวจสอบหลักสูตรว่ามีความเหมาะสมนะครับ มีการสามารถนำมาใช้ได้ไหม เมื่อตรวจสอบเสร็จปุ๊บเราจึงนำหลักสูตรไปใช้นะครับ นี่คือขั้นตอนของการจัดทำหลักสูตรของโรงเรียนจอมพระประชาสรรค์ครับ
ค่ะแล้วในส่วนของการเขียนคำอธิบายรายวิชาหน่วยการเรียนรู้โครงสร้างรายวิชาค่ะ ทางโรงเรียนมีวิธีการหรือแนวทางอย่างไรในการช่วยเหลือครูผู้สอนในการจัดการเรียนรู้ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวขอมอบหมายหน้าที่ให้กับท่านรองฝ่ายวิชาการนะครับ
ค่ะ ในการจัดการเรียนการสอนนะคะจากที่ท่านรองมนตรีพูดถึงขั้นตอนในการจัดทำหลักสูตรเนาะสพมสุรินทร์ของเราจะมีการประเมินหลักสูตรทุกๆปีนะคะโดยแต่งตั้งคณะกรรมการในการประเมินหลักสูตรโรงเรียนสพมสุรินทร์มีทั้งหมด85โรงเรียนคณะกรรมการแต่ละโรงเรียนจะเป็นการประเมินหลักสูตรเมื่อเรานำหลักสูตรตัวนั้นอะ ประเมินเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะมีการจัดทำหลักสูตรกลุ่มสาระหลักสูตรกลุ่มสาระก็จะ มีการตรวจโดยคณะกรรมการของสพมซึ่งครูแต่ละโรงเรียนใน85โรงเรียนเป็นคณะกรรมการในการตรวจสอบนะคะทีนี้แล้วมันก็จะลงมาถึงการทำ พูดง่ายๆกว่าที่จะไปเป็นถึงหลักสูตรไปเป็นถึง หลักสูตรกลุ่มสาระเราจะต้องจัดทำคำอธิบายรายวิชาก่อนแล้วก็หน่วยการเรียนรู้และโครงสร้างตัวนี้เราจะวิเคราะห์มาตรฐานและการเรียนรู้จากหลักสูตรแกนกลาง เราจะนำหลักสูตรแกนกลางเข้ามาวิเคราะห์เพื่อจัดทำมาตรฐานนะคะแล้วก็กำหนดขอบเขตตัวชี้วัดนะคะแล้วก็จากนั้นก็ถึงจะทำคำอธิบายรายวิชาโดยการทำคำอธิบายรายวิชาน่ะจะต้องกระชับนะคะเขาก็จะมีการตรวจสอบวลีต่างๆนะคะในการจัดทำทั้งนี้ทั้งนั้นทุกอย่างจะต้องเกิดจากโดยเฉพาะรายวิชาพื้นฐานจะต้องเกิดจากการวิเคราะห์จากหลักสูตรแกนกลางยิ่งมีการฉบับปรับปรุงและในปีนี้นะคะที่มีการจัดทำในรายวิชาพื้นฐานที่เป็นตัวชี้วัดระหว่างทางและตัวชี้วัดปลายทางตัวนั้นโรงเรียนจะต้องเอามาวิเคราะห์โดยผู้ที่จะทำจะเป็นครูในแต่ละกลุ่มสาระสำหรับโรงเรียนมัธยมนะคะสำหรับโรงเรียนมัธยมจะแบ่งออกเป็นกลุ่ม8กลุ่มสาระนะคะจะมีคณะกรรมการในการจัดทำขึ้นมาตามแต่ละรายวิชาซึ่งส่วนรายวิชาเพิ่มเติมในกลุ่มแต่ละกลุ่มรายวิชาโดยเฉพาะวิทยาศาสตร์ก็จะยึดของสสวทนะคะซึ่งจะดำเนินการตามแนวทางของสสวทมาใช้ในการจัดทำคำอธิบายรายวิชาหน่วยการเรียนแล้วก็โครงสร้างรายวิชาซึ่งรูปแบบในการจัดเรียงจะจัดตามรูปแบบของกระทรวงนะคะรูปแบบของกระทรวงจะเขียนแพทเทิร์นตามนั้นในส่วนรายละเอียดของการ โครงสร้างของหน่วยก็จะขึ้นอยู่กับโรงเรียนโรงเรียนจะประชุมกันแล้วก็จะทำเป็นแพทเทิร์นเดียวกันทั้งหมดนะคะอันนี้ในส่วนนี้ส่วนการส่งเสริมผู้เรียนนะคะ ส่งเสริมผู้เรียนทางนโยบายของท่านผู้อำนวยการจะมีการส่งเสริมผู้เรียนอยู่แล้วใน โดยตามความถนัดของผู้เรียน ครูผู้สอนแต่ละรายวิชาจะมีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล โดยจัดกลุ่มเก่งกลุ่มอ่อนกลุ่มกลาง และจัดทำแบบฝึกหัดที่แตกต่างกันตาม รูปแบบของแต่ละกลุ่มนะคะ ว่าอันนี้เป็นกลุ่มเก่งเราจะเสริมอย่างไร กลุ่มอ่อนเราจะเสริมอย่างไร โดยเรียนร่วมกันได้อย่างมีความสุขนะ และทีนี้ในการเสริมทักษะเรานอกจากมีการจัดกิจกรรมของทั้ง8กลุ่มสาระส่งเสริมความเป็นเลิศ การเข้าค่าย การจัดค่ายนะคะ การ พัฒนาศักยภาพด้านการกีฬาของนักเรียนก็ด้านกีฬาสีเนาะ แล้วส่วนด้านคุณธรรมจริยธรรมก็มีการสวดมนต์ ส่วนส่งเสริมทางด้านทักษะวิชาการ แต่ละกลุ่มจะมีการส่งแข่งขันทักษะ ส่วนเด็กที่มีพัฒนาการที่ทางการเรียนช้าก็จะมีการสอนซ่อมเสริมอยู่แล้วนะคะ มีการจัดสอนซ่อมเสริม โดยโรงเรียนเนี่ยปีนี้นะคะท่านผู้อำนวยการเนี่ยจะมีการเพิ่มหลักสูตรตามความถนัดของนักเรียน เช่น มีห้องกีฬามาเพิ่ม มีทวิ มีวิทยาศาสตร์พลัง10แล้วก็จะมีการส่งเสริมทางด้านการแพทย์ โดยจัดห้องที่เป็นเด็กกลุ่มเก่งจะเห็นว่าจะเป็นห้อง3นะคะที่เป็นกลุ่มเก่งที่จะพัฒนาทางด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์ ตัวนี้เราก็จะมีเชิญวิทยากรภายนอกมาติว หรือมีการจัดค่าย นี่เป็นกระบวนการการเสริมการจัดการเรียนรู้ทางวิชาการค่ะ
ครับผมสำหรับ การวัดและประเมินผลในโรงเรียนจอมพระประชาสรรค์นะครับ มีแนวทางปฏิบัติอย่างไรให้สอดคล้องกับสภาพจริงของผู้เรียนครับ และเกิดความเป็นธรรมสูงสุดครับ
ในกระบวนการนะคะการจัดการวัดและประเมินผลโรงเรียนจอมพระประชาสรรค์จะยึดตามระเบียบการวัดและประเมินผลของสพทนะคะของสพทเลย ทีนี้ในแต่ละกลุ่มรายวิชา โรงเรียนนะคะเราจะมีการทำ MOU ว่าในปีนี้ ย้อนไปถึงนโยบายคือสอดคล้องกับนโยบายของสพทนะคะว่ามีการทำ MOU ว่าแต่ละกลุ่มสาระเนี่ยจะมีค่านักเรียนที่มีผลสัมฤทธิ์3เกรดเฉลี่ย3ค่ะขึ้นไปร้อยละเท่าไหร่นะคะซึ่งสอดคล้องกับที่สพทกำหนดมาในตัวนั้น ส่วนเกณฑ์การวัดและประเมินผลนะคะ เราจะมีความ ค่อนข้างยืดหยุ่นและก็ ถามว่าทำไมถึงยืดหยุ่นยืดหยุ่นนี้หมายความว่าเราจะอิงกลุ่มในเรื่องของการวัดประเมินผลโดยที่จะไม่ได้ชี้ขาดตายตัว ไปที่ของผลสัมฤทธิ์อย่างเดียว เช่นนักเรียนมีเวลาเรียน 80% เนี่ย อันนี้คือมาตรฐานพื้นฐานนะคะ แล้วก็นักเรียนมีความกระตือรือร้นสนใจ แต่พัฒนาการทางด้านสติปัญญาอาจจะไม่เก่ง ดังนั้นข้อสอบที่เขาทำจะเป็นคนละชุด คนละชุดกับเด็กที่เก่ง และสามารถได้เกรด4ได้ไหมได้ เพราะเราก็ดำเนินการ ตามความยืดหยุ่นตามความถนัดของผู้เรียน เพื่อที่สอดคล้องกับนโยบายของสพทให้มากที่สุด ดังนั้นจะเห็นว่าผลการเรียนของเด็กเนี่ย ก็เป็นที่น่าพอใจอยู่แล้วในสำหรับเด็กที่มีความรับผิดชอบและเข้าเรียนนะคะ แต่สำหรับเด็กที่ไม่มีความรับผิดชอบ ขาดหายไปแม้แต่ครูเนี่ยคุณครูที่นี่ต้องขอชื่นชมว่าครูโรงเรียนจอมพระประชาสรรค์มี ความตั้งใจในการติดตามนักเรียนมากแต่ละรายวิชาโทรตามเองโทรติดตามเองจนถึงโทรถึงผู้ปกครองให้มาในด้านการเรียนดังนั้นความยุติธรรมและความเสมอภาคในการจัดการเรียนการสอนรวมทั้งการตัดสินผลการเรียน ค่อนข้างที่จะ บอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะมีความยุติธรรม 100% ไม่มีการซื้อเกรดแน่นอนนะคะสำหรับเด็กที่ได้เกรด4ค่ะ
ครับผมสำหรับสุดท้ายนี้นะครับในกรณีที่เด็กนักเรียนครับติดศูนย์รมสมผอย่างนี้โรงเรียนมีแนวทางจัดการอย่างไรเพื่อให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพและก็ไม่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังครับ
ค่ะสำหรับแนวทางนี้นะคะโรงเรียนเราก็มีแนวทางก็คือมีคลินิกศูนย์รมสมผคลินิกตัวนี้ไม่ได้เป็นให้แก้ปัญหาเฉพาะเด็กที่ติดศูนย์รมสมผแล้วเท่านั้นนะคะจะเป็นคลินิกที่ เด็กเข้าเรียนเข้ากับเพื่อนไม่ได้ เครียดไม่อยากเข้าห้องเรียนก็จะเชิญครูแนะแนวครูที่ปรึกษาผู้ปกครองเข้ามาคุยกันที่ห้องวิชาการเพื่อหาแนวทางออกทีนี้เพื่ออะไร ในงานทะเบียนวัดผลนะคะโดยกลุ่มบริหารวิชาการเนี่ยเราจะมีการแบ่งออกเป็น4 เฟส 4 เฟสในการแก้ศูนย์รมสเฟสแรกก็คือเป็นก่อนสอบกลางภาค เราจะมีรายชื่ออยู่แล้วเด็กนักเรียนที่ไม่เข้าเรียนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มเสี่ยงกลุ่มเสี่ยงจะแจ้งให้ครูที่ปรึกษาเชิญผู้ปกครองมาพบเป็นรายกรณีเสี่ยงที่จะติดศูนย์รมสก่อนสอบกลางภาคขั้นที่1นะคะ แล้วก็ขั้นนี้จะเป็นการคุยกันก่อนเมื่อสอบกลางภาคเสร็จดูผลการเรียนจะเป็นรอบที่2รอบที่2คือการแก้ไขผลการเรียนโดยนักเรียนเนี่ยสอบกลางภาคเสร็จแล้วคะแนนน้อยมากเสี่ยงติดศูนย์รมสแน่นอนยังไม่ถึงปลายภาคนะคะ ก็จะให้ครูที่ปรึกษาเนี่ย เชิญผู้ปกครองมาคุยอีกรอบหนึ่ง อาจคือกลุ่มบริหารวิชาการจะมีการประชุมใหญ่เลยอันนี้จะเป็นขั้นการประชุมใหญ่ที่ไม่ได้ประชุมย่อยเหมือนเฟสแรกเนาะ ว่า นักเรียนขาดสอบคันไม่มีคะแนนเก็บกลางภาคและเสี่ยงและเดี๋ยววิชาการจะเชิญประชุม พอทีนี้รอบที่3นะคะ รอบนี้ พอรอบที่3เนี่ยจะเป็นรอบในการที่นักเรียนสอบปลายภาค ซึ่งอันเนี้ยคือเป็นช่วงที่เราหลังสอบกลางภาคเนี่ยประมาณ 2-3 อาทิตย์ก่อนนะถึงจะเชิญผู้ปกครองมาว่าเสี่ยงที่จะไม่มีสิทธิ์สอบปลายภาคแล้ว รอบที่3เนี่ยเมื่อนักเรียนผลการเรียนออกมาในเทอมแรกแล้วติดศูนย์รมส เราก็จะเชิญผู้ปกครองมาประชุมอีกรอบเพราะฉะนั้นถ้านักเรียนที่มีกลุ่มเสี่ยงเนี่ยผู้ปกครองจะมาบ่อยมาโรงเรียนจอมพระประชาสรรค์ค่อนข้างบ่อยนะคะ และก็รอบนี้จะเป็นการแก้ไขผลการเรียนศูนย์รมสโดยครูผู้สอนเราโรงเรียนเราจะจัดโต๊ะในห้องประชุมเลยเชิญทั้งครูผู้ปกครองครูผู้สอนที่ให้นักเรียนติดศูนย์รมสนะคะแล้วก็มาแก้ร่วมกันในห้องนั้นได้งานแบ่งงานกันไปเสร็จพอทีนี้เฟสก่อนที่จะ ปิดเทอมเนี่ย ก็จะเป็นการแก้ไขโดย รองฝ่ายวิชาการนะคะ ก็จะเป็นรอบที่3เนี่ยแก้ไขโดยรองกลุ่มบริหารวิชาการว่า ดำเนินการอย่างไรเด็กกลุ่มนี้ทำไมถึงมีปัญหาในเรื่องของ ถ้าครูผู้สอนไม่ครูผู้สอนไม่ใช่ไม่ดำเนินการไม่ได้แต่นักเรียนไม่มาหาไม่มาเจอ ก็จะมีทีมของวิชาการออกไปที่บ้าน เราจะไม่ทิ้งเด็กไว้ข้างหลังนะคะ เราจะไปติดตามถึงที่บ้านก็คือทีมพาน้องกลับมาเรียนเนี่ยโดยครูเตือนใจก็เป็นเลขางานทีมนี้นะคะ ก็คือ ชื่อโครงการ อะไรนะ พาน้องกลับมาเรียนโดยการนำห้องเรียนไปหาน้องนะคะ ก็จะเป็นโครงการนี้ ในเฟสนี้ก็จะเป็นการติดตาม แล้วก็มาแก้ไขผลการเรียน และเฟสสุดท้ายก็คือในเรื่องของเทอม2และก็จะเป็นเฟสถึงท่านผู้อำนวยการ ก็จะประชุมท่านผู้ปกครองแล้วก็ครูทั้งโรงเรียน ทำ MOU นะคะ MOU ในการถ้านักเรียนอันนี้ในเทอม2นะ ถ้านักเรียนยังติดศูนย์รมสอีกก็จะมีกลุ่มต้องซ้ำชั้น โดยปกติเราจะไม่ยื่นข้อเสนอในการย้ายง่ายๆนะคะ หรือว่าส่งต่อสกรเนี่ยเราจะไม่ได้ยื่นง่ายๆ แต่ถ้านักเรียนอยากเปลี่ยนบรรยากาศจริง เราก็จะเสนอว่าเปลี่ยนไปโรงเรียนใกล้เคียง หรือเปลี่ยนไปสกรไหมแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาอย่างเงี้ยค่ะก็ขึ้นอยู่กับความเห็นชอบของผู้ปกครองด้วย ทั้งนี้ทั้งนั้นในกระบวนการจัดการเรียนการสอนศูนย์รมสมผเนี่ยนักเรียนไม่ว่าจะเป็นการศึกษาภาคบังคับหรือขั้นพื้นฐาน ก็ต้องขึ้นอยู่กับความสมัครใจของผู้ปกครองแล้วก็ของตัวนักเรียนด้วย แต่เชื่อได้ว่าไม่มีโรงเรียนไหนที่จะ เราขอโม้ได้เลยนะว่า ไม่มีโรงเรียนไหนที่ติดตามนักเรียน ได้มากเท่ากับโรงเรียนจอมพระประชาสรรค์อีกแล้ว ในเรื่องของการแก้ไขศูนย์รมสเพราะในปีนี้ม.4 ม.6 ก็จบ 100%นะคะแล้วก็ไม่มีศูนย์รมสขึ้นชั้นเรียน เราก็จะเป็นการซ้ำชั้นโดยความสมัครใจของผู้ปกครองกับนักเรียนว่าจะซ้ำที่เดิมหรือซ้ำที่อื่น แต่ 100%ก็คือซ้ำที่เราที่เดิมก็ถือว่าประสบความสำเร็จค่ะ แนวทางนี้
สำหรับวันนี้นะคะพวกเราก็ขอขอบคุณท่านรองมนตรีท่านรองศรีพรและคุณครูเตือนใจมากเลยนะคะที่กรุณาสละเวลาและให้เกียรติมาสัมภาษณ์ค่ะพวกเราจะนำความรู้ที่ได้นะคะไปใช้ในการพัฒนาวิชาชีพครูต่อไปค่ะ
ขอบคุณครับ